ใช้งบประมาณในการวางระบบท่อเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะหมื่นหรือสองหมื่นบาทเนี่ยแหละค่ะอยู่ในหลักหมื่นเนี่ยเนาะเพื่อจะ วางน้ำนะคะ ดึงน้ำจากอ่างเก็บน้ำเข้ามาในในที่เนี่ยค่ะแล้วก็คู่ขนานไปกับการใช้น้ำประปาหมู่บ้านนะคะแต่ทำไมอะคะจนถึงวันนี้แล้วเนาะเวลาผ่านไปหลายปีอยู่ไม่ไม่ต่ำกว่าสามปีนะคะปอถึงยังไม่ใช้ไอตัวน้ำที่มาจากอ่างเนาะนอกเหนือจากการวางท่อน้ำแล้วค่ะสิ่งที่ต้องมีนะคะเพื่อให้มีน้ำเข้าไปในสวนเนี่ยมันก็คือปั๊มนะคะปั๊มที่เรียกว่าปั๊มหอยโข่งเนาะ เพื่อปั๊มเนี่ยจะได้ดูดน้ำเข้าท่อไปนะคะแล้วก็เข้าไปสู่ที่สวนของเราปั๊มก็จะถูกจุ่มลงไปนะคะถ้ามูลค่าปั๊มที่ดูราคาไว้นะตอนนั้นนะคะก็น่าจะสักถ้าจำไม่ผิดก็คือ หมื่นต้นๆนะคะ หมื่นต้นๆแต่ว่าถ้า